จ้า คลิปนี้ก็มาพบกับแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสอง นะจ๊ะ อ่า มาต่อกันที่ข้อ ห้า ได้เลยจ้า ได้เลยจ้า อ่า เป็นหน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เนาะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า อ่า กำหนดเส้น L เส้น L เป็นเส้นสะท้อน เส้นตรงเลย L เป็นเส้นสะท้อนทุกข้อเลย อ่ะ ทุกข้อเลย ไม่จะเป็นข้อ สอง ข้อ สาม มีเส้น L แล้วก็ข้อ สี่ เป็นเส้นสะท้อนจงหาภาพที่ได้จากการสะท้อนสี่เหลี่ยม A B C D ในแต่ละข้อ อ่ะ วงเล็บในแต่ละข้อ ในแต่ละข้อคือทั้ง สี่ ข้อนั่นเอง พร้อมทั้งหาพิกัดจุดยอดของภาพนั้น พิกัดคืออะไรก่อน พิกัดก็คือพวก x เท่ากับ สอง y เท่ากับ อ่า เก้า อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือพิกัดทุกคน นี่พิกัด พิกัดก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีตัวเลขใช่ไหม เออ นั่นแหละ ข้อแรก ข้อแรก ข้อแรกเราก็มาดูว่าตัวไหนมันเป็นแกนสะท้อน จึ๊บ นี่แกนสะท้อน เปิด แกนสะท้อนมันสะท้อนยังไง อ่า เราก็ต้องดูว่าแกนเนี้ย A มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอีกอันนึงหนึ่งจุด อ่า หนึ่งจุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็คือ A prime อ่า A prime ตัวนี้ B มันอยู่ห่างจากเส้นสะท้อน เส้นสะท้อนคือเส้นนี้ อ่า เส้นสะท้อนคือเส้นนี้ มันอยู่ห่างจากเส้นสะท้อนอยู่หนึ่ง สอง สาม อ่า แค่นี้ อ่า ดูนะ ตรงนี้คือเส้นสะท้อน สาม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็หาเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม เราจะได้จุดอะไรขึ้นมา เราจะได้จุด B prime ขึ้นมา ทีนี้ D ล่ะ D เราจะนับไปทางนี้ไหม ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ เพราะว่า D มันอยู่ฝั่งนี้ D เนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้ แปลว่ามันจะต้องย้ายไปฝั่งนี้ อะไรคือฝั่ง อ่า เพราะว่าเนี่ยคือกระจก อืม เนี่ยคือเขตแดนเลย เนี่ยย้ายข้ามฝั่งไปย้ายข้ามฝั่งมา ย้ายข้ามฝั่งไป เห็นไหม C ก็ย้ายมาทางนี้ อ่า โอเค อ่า ไปกันต่อ
ไป อืมพอแล้วครับ พอแล้วครับ โอ้ย คอจะเคล็ดตาย
อ่ะ ทีนี้เรามาดู D ใช่ไหม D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  เราห่างอยู่ตรงนี้ แปลว่า D คือนี่ นี่ นี่ ตรงนี้ ก็คือตรงกันข้ามกัน เห็นไหม ตรงข้ามกัน ตรงข้ามกัน เพราะฉะนั้น D จะอยู่จุดนี้จ้ะ จืบ D พาม ต่อไป C ตัว C C อยู่ฝั่งนี้ อ่า C อยู่ฝั่งนี้ ก็จะต้องย้ายมาฝั่งนี้ อ่า อยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา อ่า นี่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ก็ย้ายมาอยู่ฝั่งซ้าย ก็ C ตรงนี้ก็เลยเป็น C นะจ๊ะ ก็ตอบเลย C พาม อ่า แล้วอะไรอีก เขาให้หาอะไร เขาให้หาจุดพิกัด ไม่ว่าจะเป็น A A พาม อะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ อ่า A อันเนี้ยคือแกน Y อ่า อย่าลืม อันนี้คือแกน Y ส่วนอันนี้คือแกน X แปลว่าเราจะหาแกน x ก่อน เพราะตัวนี้ เพราะตัวแรกเราคือ x อ่า a เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับ จืดอ่าลบหนึ่งแล้ว y ก็เท่ากับสี่นั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เลยตอบ ลบหนึ่งกับสี่ต่อไป a prime a prime เท่ากับเท่าไหร่ a prime คือ x เท่ากับลบสาม y เท่ากับลบอ่า y เท่ากับสี่นั่นเองจ้ะอ่า y เท่ากับสี่นี่นะ x เท่ากับลบสาม y เท่ากับสี่เพราะฉะนั้นเราก็เขียนเป็น ลบสามและ สี่นั่นเอง ต่อไป b b บ้าง b b อยู่นี่นะ b อยู่นี่นะ b เดียว b เดียวก็จะเป็นฝั่งนี้ x อ่ามาหา x ก่อน x เท่ากับ นี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองอ่า x เท่ากับหนึ่ง y y y เท่ากับหนึ่งเหมือนกันอ่ะหนึ่ง หนึ่งเหมือนกัน ใช่ไหมหนึ่งเหมือนกันอยู่ตรงนี้นะทุกคนเอาใหม่ x เท่ากับ หนึ่ง y เท่ากับ หนึ่งนั่นเองอ่ะ y เท่ากับหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้เป็น x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่งนั่นเองอ่ะเสมอนะทุกคนเสมอคืออะไรคือตรงนี้จะต้องเป็น x ตัวนี้จะต้องเป็น y เสมอนะ เอาต่อไป b พามบ้างไปหา x ก่อนอ่ะ x เท่ากับลบห้า y เท่ากับเท่าไหร่ y เท่ากับหนึ่งนั่นเองเราก็เขียนลงไปเลยว่าเป็น x เท่ากับลบห้า y เท่ากับหนึ่ง ต่อไป c บ้าง c c หา x ก่อน x เท่ากับลบหนึ่ง y เท่ากับลบหนึ่งอ่ะ x ก็คือแกนนี้อ่ะ x คือแกนนี้ y คือแกนนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะดูถูกแกนแล้วเนาะอ้าว อันนี้ก็จะเป็น x เท่ากับลบหนึ่ง y เท่ากับลบหนึ่งส่วน c prime c prime c prime ก็เหมือนกัน x x ไหมไม่ใช่ตัวนี้จะต้องดูว่ามันเป็นอะไรเป็น y นะทุกคน x ก่อน x เท่ากับลบสาม y เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองก็เขียนลงไป x เท่ากับลบสาม y เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองอ่ะหาจุดพิกัดได้หมดแล้วแล้วก็หารูปได้ยังอ่ะเรายังไม่ได้วาดรูปเพราะฉะนั้นเราวาดรูปก่อน A ไปหาจุด B จุด B ไปหาจุด C จุด C ไปหาจุด D จุด D ลากกลับมาจุด A อ่าก็จะได้สี่เหลี่ยมที่มันเกิดมาจากการสะท้อนเห็นไหมสี่เหลี่ยมที่เกิดมาจากการสะท้อนนั่นเองนะจ๊ะอ่าต่อไปจ้าต่อไปข้อสองข้อสองข้อสองแกนสะท้อนอยู่แนวนี้และแนวนอนและเพราะฉะนั้นเราจะมีฝั่งบนกับฝั่งล่างอ่าเราก็จะสะท้อนมานี่อ่าเราก็จะสะท้อนมานี่แกนสะท้อนเรานี่มันห่างจากแกนสะท้อนเท่าไหร่ใช่ไหมเอา A ก่อน A หนึ่ง สอง สามแล้วก็นับไปหนึ่ง สอง สามแล้วก็ได้จุดตรงนี้ละ A อะไร A prime ต่อไป B B หนึ่ง สอง สาม ไม่ใช่เส้นนี้นะทุกคน ต้องอีกเส้นหนึ่งเพราะเส้นนี้เป็นแกนสะท้อน อ่า เป็นสี่นะ จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะได้จุด B ขึ้นมา B พาม ต่อไป C C หนึ่ง สอง เห็นไหม หนึ่ง สอง ก็จะเป็นฝั่งนี้ อ่า ฝั่งนี้ เห็นไหม แกนสะท้อน แล้วก็กลับมาฝั่งนี้ อ่า ก็จะเป็นหนึ่ง สอง ก็ตรงนี้ก็จะได้สี่ อ่า ต่อไป A B C ต่อไป D จ้า D จ้า D จ้า ทีนี้เราก็เลยไปดูนี่เส้นสะท้อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเส้นสะท้อน อ่า นี้ฝั่งบน อ่า นี้ฝั่งล่าง เพราะฉะนั้นมันจะมาฝั่งล่างก็จะเป็นหนึ่งตรงนี้เลย D D พาม เสร็จแล้วเราหาพิกัดเลยจ้า พิกัดเลยจ้า พิกัด พิกัดเราหาอะไร พิกัดเราดูเส้นนี้นะทุกคน เส้นแกน x กับแกน y นะ แกน x กับแกน y นะ a เท่ากับเท่าไหร่ก่อนอ่ะดีกว่า อ่ะ a x เท่ากับลบสาม y เท่ากับสอง เพราะฉะนั้นเขียนไปเลย x เท่ากับลบสาม y เท่ากับสอง ส่วน b ล่ะ หรือหา a พามดีกว่า เอาหาอันนี้ดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะ อันนี้ x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับสาม อ่า x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับสาม ต่อไป c c c x เท่ากับสอง y เท่ากับหนึ่ง อ่า x เท่ากับสอง y เท่ากับหนึ่ง ต่อไป d d d x ตรงไหน x ตรงไหน x ฝั่งนี้ใช่ไหม แต่ d มันอยู่จุดนี้พอดี แปลว่า x เนี่ยคือลบหนึ่งอ่า x คือลบหนึ่ง แต่ y แต่ y แต่ y ต้องเข้าหาฝั่งนี้ y คือเลขศูนย์นะ ตรงนี้ตรงกลาง ไม่ใช่ว่าไม่มีนะทุกคน มันคือศูนย์นะ อ่า ลบหนึ่งกับศูนย์นั่นเอง ต่อไปเรามาหาทางนี้บ้าง ทางนี้ a ก่อน อ่า a พามก็คือ ใช่ไหมเส้นนี้ไหม ไม่ใช่ เส้นนี้จ้ะ อ่า อันนี้คือลบสาม x คือลบสาม x คือลบสาม y คือลบสี่ ลบสาม ลบสี่ อ่า จะลบสี่ลบสามได้ไหม ลบสี่ลบสามได้ไหม ไม่ได้นะทุกคน ไอ้ลบสามเนี่ยคืออะไร มันจะเปลี่ยนตำแหน่งจุดเลยนะ ถ้าเราเปลี่ยนแบบนี้ ลบสามคือ x เท่ากับลบสามเนาะ อ่า x จะต้องอยู่หน้าเสมอ อ่า x จะต้องอยู่หน้า x มาก่อนเนาะ อ่า ต่อไป c c บ้าง c อ่า x เท่ากับสอง y เท่ากับ อ่า ไม่มีตัวเลขจริงๆมีทุกคน แต่ถ้าเราเขียนไปมันจะเยอะไปเนาะ เพราะฉะนั้นเป็นอันเข้าใจกัน เหมือนแบบ เข้าใจนะว่ามันคือลบสามนะ อ่า อันนี้ก็คือ c เท่ากับสอง y เท่ากับลบสามนั่นเอง ต่อไป ขาดตัวไหนอีกเอาตัว B ตัว B ตัว B x เท่ากับ หนึ่ง y เท่ากับนะตรงนี้ล่ะอ่ามันคือห่างมาช่องนึงก็จะเป็นลบห้า x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับลบห้า x ลบ x หนึ่ง y ลบห้าต่อไป d อันสุดท้ายอันสุดท้ายหนึ่ง สองใช่ไหมอ่าใช่ไม่ใช่เส้นนี้นะทุกคนอันนี้คือแกนสะท้อนแต่ตอนนี้เราหาจุดพิกัดเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาถึงแกน x ตรงนี้แกน x ตรงนี้คือลบหนึ่งกับลบสองอ่าลบหนึ่งลบสอง ลบหนึ่งลบสองนั่นเองจ้าแล้วเราก็จัดการทำช่องสี่เหลี่ยม A ไป B B ไป C C ไป D D ไป A อ่าเราก็จะได้ สะท้อนขึ้นมาแล้วอ่าโอเคต่อไปข้อสามข้อสามข้อสามนี่อันนี้คือแกนสะท้อนเพราะฉะนั้นเราจะนับยังไงเออแกนอย่างนี้จะนับยังไงเราก็จะนับห่างอย่างนี้เห็นไหม เนี่ย เนี่ยห่าง อันนี้ก็ต้องแค่นี้เห็นไหมไม่ใช่อันนี้แล้วไปนี่เลยหนึ่งช่องอย่างนี้ไม่ใช่อ่าเนี่ยคือนิดนึงนี่สามเหลี่ยมอ่าเราจะต้องสังเกตด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ b prime b prime เราก็จะเท่ากับ อยู่ตรงนี้อ่า b prime ต่อไป เอาแกนไหนดีเอาแกน เอ่อ พิกัด A หนึ่ง สอง สามครึ่งสองครึ่งอ่าต่อไปสองครึ่งจะเป็นครึ่งนึงและหนึ่งแล้วก็ สองอ่าสองครึ่ง หนึ่งแล้วก็สองนั่นเองตรงนี้เราก็จะได้พิกัด A พิกัด A จะอยู่ตรง y เท่ากับสี่เห็นไหม x เท่ากับหนึ่งนั่นเองอ่า A prime ก็เท่ากับอะไรนะ x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับลบสี่อ่าเราเขียนไปเลยก็ได้นะต่อไป ต่อไป C C บ้าง C อยู่เราจะไม่มาแกนอย่างนี้เพราะว่าแกนเส้นขนานเราอยู่ตรงนี้เราจะดึงไปหาเส้นขนานที่มันจะต้องตั้งฉากด้วยนะเห็นไหมมันจะต้องตั้งฉากด้วยอ่าถ้าเป็นแบบนี้กับเส้นขนานมันไม่ตั้งฉากเพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาแบบนี้นี่จะเป็นหนึ่งแล้วก็ครึ่งอ่าก็ได้ครึ่งแล้วก็หนึ่ง C จะกลายอยู่จะกลายเป็น y อยู่ตรงนี้ทุกคนอ่า C C C คืออะไร C ก็คือ x เท่ากับเท่าไหร่อันนี้ x เท่ากับสามอ่าแต่ y เท่ากับศูนย์ก็จะเป็นสาม ศูนย์เนาะ อ่าสามแล้วก็ศูนย์ต่อไป ขาดอะไรอีกขาด d ขาด d อ่าอันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามพอดีก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามอ่าอยู่ตรงนี้ d จะอยู่ตรงที่ x เท่ากับ สาม y เท่ากับลบสามนั่นเอง c พาม สามกับลบสามอ่าเราขาดตัว b เนาะ b x เท่ากับลบหนึ่ง y เท่ากับลบสอง อ่าแล้วเราก็ลากเป็น สี่เหลี่ยม คางหมู แล้วเราก็ลากเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูทุกคน อ้าว ก็มันสะท้อนยังไง เราจะต้องดูว่าตรงนี้เป็นกระจกเห็นไหม มันก็จะสะท้อนกันกับด้านนี้ อันนี้ต้องห่างเท่ากัน ระยะห่างจะต้องเท่ากันนะทุกคน อ่า ต่อไปข้อ สี่ ข้อสี่บ้าง โอ้โห แบบนี้จะทำยังไง อ่า เราก็ไปดูลองลองแกล้งๆ อ่า อันนี้ก็คือแกนสะท้อน อ่า ก็คือแกนสะท้อน อ่า เพราะฉะนั้นเราจะไปหาจุดอะไร วิ อันนี้เรายังหาไม่จบเลย อ้าว ต่อไป เราก็จะไปหาว่า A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  คืออะไร อ้าว A A ก็คือ x ลบ ลบสี่กับหนึ่ง อ่า ลบสี่กับหนึ่ง ต่อไป B B x เท่ากับลบสอง y เท่ากับลบหนึ่ง ก็จะเป็นลบสอง ลบหนึ่งนะจ๊ะ B ต่อไป C C เข้าใกล้เส้น แปลว่าจะต้องมีเส้นไหนเป็นศูนย์แล้วแหละ อ่า เส้น y เป็นศูนย์ไหม ไม่ใช่นะทุกคน เส้น y อยู่ตรงนี้คือสามทุกคน เส้น เส้น y คือสาม ส่วนเส้น x ลากลงมา ลากลงมา อันนี้คือศูนย์ ก็จะเป็นศูนย์ สาม เนาะ ศูนย์แล้วก็สาม ต่อไป d ต่อไป d d ก็คือ x เท่ากับลบสาม y เท่ากับสามนั่นเอง อ่า ลบสามแล้วก็สามนั่นเองนะจ๊ะ อ่า ต่อไป ต่อไปดูเส้นนี้ อ่า เส้นนี้ข้อสี่มหัศจรรย์ อ่า มหัศจรรย์ยังไง เราดูเส้นนี้แล้วเนี่ย D จะต้องอยู่ห่างจากจุดอะไร หนึ่งจุดไหม แค่นี้ไหม
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
โอ้โห อ่า มีติดธงให้ด้วย อ่า อันนี้ก็คือยากอยู่ อ่า ยากอยู่ อ่า ก็อาจจะยังนะ อ่า ก็อาจจะยังนะ ยากอยู่ ทีนี้ ทีนี้ อันนี้คือเส้นสะท้อน เราจะต้องหาให้ได้ว่าตรงเนี้ยมันต้องตั้งฉาก อ่า หนึ่ง ตั้งฉากเสร็จแล้ว ตัวเนี้ยเราจะต้องเป็นยาวเท่ากันใช่ไหม ยาว ยาวจะต้องระยะห่างตรงเนี้ยจะต้องเท่ากัน อ่า ตรงนี้กับตรงนี้ ตรงเนี้ยกับตรงนี้จะต้องเท่ากัน อ่า หุย จุดพอดีเลยอ่ะ เหมือนเห็นตาเห็นเลยอ่ะ อ้าว เราจะทำยังไง เราจะใช้ไม้บรรทัด หนึ่ง ใช้ไม้บรรทัด สอง ต้องตั้งฉาก ปื๊ด จึ๊ก เสร็จแล้วเนี่ย ตั้ง ตั้งฉากแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะต้องเป็นระยะห่างเท่ากัน ปื๊ด จึ๊บ อ่า พอดี ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอะไรจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด C พาม เพราะมันเกิดมาจาก C อ่า เราก็จะรู้แล้วว่า C prime คืออะไร x เท่ากับ หนึ่ง y เท่ากับ สอง ก็จะเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง และ สอง ต่อไป D D บ้าง อ่า ต่อไป D บ้าง D D D B B B อ่า ต่อไป B บ้าง B เราจะต้องลากเส้นตรงนี้กับเส้นอันนี้ให้มันตั้งฉากกัน อ่า พอตั้งฉากแล้วปุ๊บ เราย้ายออกไป ไปจืด จึ๊บ อ่า พอดี ตรงนี้ตั้งฉากพอดี เพราะฉะนั้นเราเลยจุดลงไป B เลย B prime เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับ สาม y เท่ากับ หนึ่ง อ่า จะเป็น สาม แล้วก็ หนึ่ง นั่นเอง อ่า เขียนเลขสามไหม อ่า สาม แล้วก็ หนึ่ง นั่นเอง ต่อไป
ไป
จุด D อ่า จุด D โอ้เหมือนอันนี้นะ ง่ายนะ แต่ไม่ใช่ อ่า แต่ไม่ใช่ อันนี้จะต้องลากแล้วไปตึ๊บตั้งฉาก ปึ๋ง จึ๊บ จึ๊บ แบบนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะย้ายลงไป ย้ายให้ความยาว ให้ความยาวเท่ากัน อ่า ปื๊ด จึ๊บ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้พอดี อ่า แต่แล้ว ตรงนี้คือ D อ่า ตรงนี้คือ D D อะไร D prime อ่า D prime ทำไมต้อง D prime เพราะว่ามันเกิดมาจากตัว D อ่า เราก็เลยบอกว่า D prime อยู่ตรงไหน อยู่ x เท่ากับสอง y เท่ากับลบหนึ่งจึกจึกอ่า x เท่ากับสอง y เท่ากับลบหนึ่งอ้าว ตรงงงตรงไหน งงตรงนี้ไหมอ้าว งงตรงนี้ก็คือ x ตัวนี้ ว่า x ตัวแรกและ y ตัวท้ายนั่นเอง x จะต้องเป็นแนวนอน y จะต้องเป็นแนวตั้งนั่นเองนะจ๊ะ อ้าว ต่อไป ลบจึกจึกอ้าว ต่อไป อย่าละไก่จุดจุดเลยนะ โอ้ยละไก่จุดเลยนะ โอ้ย ฉลาดนะ อ่า ต่อไป A A ต้องลากมาถึงจุดนี้ อ่า จุด จุดเส้นสะท้อน อ่า จุดเส้นสะท้อน เส้นสะท้อนอยู่ไหน ตรงนี้ อ่า ลากมาให้มันตั้งฉากกัน จึ๊บ อ่า ลากเลย อ่า ไป
ไป พอแล้วครับ พอแล้วครับ โอ้ย คอจะเคล็ดตาย
ต่อไปมาดู A อ่า ต่อไปมาดู A A เราก็ต้องลากให้มันทำไม ตั้งฉาก ตั้งฉากกับอะไร ตั้งฉากกับ อันนี้ปื๊ด ฉากยัง จึ๊บ อ่า ก็คือเราจะต้องติดอยู่กับจุดนี้เลยทุกคนเนี่ย ติดกับจุดนี้เลยนะ ดูนะ มันต้องตั้งฉาก พอตั้งฉากเสร็จ ปุ๊บ เราย้ายเลย มันขึ้นอยู่กับเซนเราด้วยเนาะ อันเนี้ยเลยจึ๊บปื๊ด อ่า พอดีเลย โจ๊ะโจ๊ะเลย อ่า อันนี้ขอลบ อันนี้ก่อนมันไม่เกี่ยว อ่า อันนี้ก็จะเป็นอะไร A A อะไร A prime A prime ได้มาจาก A นั่นเอง ได้มาจาก A นั่นเอง อ้าว เราก็ดูว่า x เท่ากับสี่ อ่ะ x เท่ากับสี่ y เท่ากับเท่าไหร่ y เท่ากับลบสอง ก็จะเป็นสี่แล้วก็ลบสองนั่นเอง ได้แววได้แววหน่อยอ่ะอันนี้เราก็จะได้แล้ว เราก็ได้เป็น A ไป B จึ๊บ B ไป C จึ๊บ C ไป D จึ๊บ D ไป A จึ๊บอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะได้จุดของแกนสะท้อนออกมาแล้วอ่าแปลว่าเออเท่ากัน อันนี้เท่ากัน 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 เท่ากัน นี่เท่ากัน เท่ากัน นี่เท่ากัน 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 ทำไงต่อ เราขาดอะไร เราขาดจุดพิกัดจ้า อันนี้ก็จะเป็น x ลบสองแล้วก็หนึ่งอ่า ก็จะเป็นลบสองแล้วก็หนึ่งส่วน b b ก็คือลากไปหาแกน x อ่าแกน x ก็คือลบสาม y ก็คือลบหนึ่งก็เป็นลบสามลบหนึ่งลบสามลบหนึ่งลบสามลบหนึ่งท่องไว้นะ แบบนี้เลยไม่งั้นเดี๋ยวลืม
นะโม
a เท่ากับเท่าไหร่อ้าว x x ก่อน x ก่อน x คือแนวนี้อ่า x ก็คือลบสองลบสี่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 อ่าได้แล้วอ่าไม่ลืมแล้วท่องไว้ ห้ามใครมาทัก
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะ
อ่าต่อไปอันนี้ y ไหมยังเห็นตัวเลขปุ๊บอ๋อเฮ้อใส่เลยไม่ใช่ทุกคนนี่จ้าต้องแกน x ก่อนพุ่งหาแกน x ก่อนเป็นลบหนึ่งลบสอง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 
ปาติโทอปาติ
ได้แล้วโอเคนะจ๊ะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็ขอจบลงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมมากดคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า
มีอะไรก็ลง อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เอาไว้ด้วยนะจ๊ะ ดูคลิปต่อไปจากตรงนี้เลย ด้านล่างชื่อคลิปจะมีเพิ่มเติมให้กดเข้าไป จะขึ้นคำอธิบาย บอกหน้าเอาไว้ด้วยนะทุกคนว่าหน้าอะไรบ้าง แล้วกดตรงนี้เลยดูคลิปต่อไปได้เลยจ้า